สวัสดีครับ สวัสดีรอบบ่ายนะครับ อยู่กอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับ กับคอมเพรสเซอร์ นี่ ขี้เกียจไปหาครับ ไม่ไปหาแล้ว นี่ครับ โอ้ยมันจะซูมไปถึงไหนเนี่ยเฮ้ย นี่นะ เนี่ย จับขึ้นเนี่ยแท่นกลึง ตู้เชื่อม เชื่อมมิเนียม แล้วก็พอก พอกไป แล้วก็พอกตรงส่วนที่กิฟล็อกที่มันหายไปนะครับ เสร็จแล้ว อยากทำหรอก นะแต่ไอ้เจ้าของรถมันตังไม่มีนะ ก็ต้องมานั่งทำเงี้ย จะได้ โคตรเสียเวลาเลย เดี๋ยวเติมน้ำมันใส่ เวลายกใส่ก็ วัวน้ำมันหก ยกใส่แล้วมันจะหกไหม
ไม่แน่
ก็อุดไว้ข้างนึงก่อน เติมฝั่งนี้ เกมมันออกมาประมาณไหนก็เติม เติมไม่ครึ่งขวดเลย เอานั่นน่ะขวดเอ็มเอคาราบาว คาราบาวก็ได้ เนี่ยครับ จับที่คอ จับที่เครื่องกลึงคอนี้แล้วก็มาปาดล้างหน้าตัวนี้ออกก่อนนะ ล้างออกเสร็จแล้วก็เนี่ย แล้วก็จับ จับเสร็จแล้วก็ปาด ปาด ปาดเออแกนลูกปืนออกก่อน ปาดเบ้าออกเสร็จนะครับ ล้างเนื้อออกเสร็จแล้วก็เชื่อมพอกจนรอบ เชื่อมพอกจนรอบเสร็จก็นี่ครับ เครื่องกลึงเศษเนียมเต็มเลย ปาด ข้างในแล้วก็ข้างนอกนะครับ ส่วนที่มันหายไปแล้วก็ล้างให้มันพอดีนะครับ อันนี้สวมแบบเคาะเคาะเข้านะครับ มันจะได้แน่นนะครับ เพราะว่าเวลาเราเชื่อมมิเนียมใหม่ๆนะฮะ เนื้อมันจะไม่แข็งเหมือนของเดิมนะครับ เนื้อมันจะอ่อน เนื้อมันจะอ่อนนะครับ ก็ต้องอ่า กึ่งล้างล้างแกนให้มันแบบว่าลูกปืนนี่เคาะเคาะเข้าสักหน่อย ตอนแรกนึกว่าหลวม เอาไปมาเออแน่นเว้ย ครับ มันต้องค่อยๆทำนะครับ มันใช้เวลานานมาก แล้วก็อย่างอื่นมันยังดีอยู่เลยอะ คอมอะ แผ่นกำลังอัดอะไรยังดีนะครับ แต่ซีล ซีลนี่ผมก็ไม่เปลี่ยนนะ ใช้ตัวเดิม ถอดออก แล้วก็ใส่คืน มันไม่รั่วหรอก ผมว่าถ้ารั่วก็โยนทิ้งคอมลูกใหม่ <laughs> ใช้ไม่ได้ก็ใช้ไปก่อนนะ ลูกหนึ่งหลายพันนะครับ ของจีนก็สี่พันกว่าบาท โอ้โห โอ้ย ซูมขยันซูมจริงเลยว่ะ หน่อยเริ่มเบื่อก็เกลียดถ่ายแล้ว ทำงานในงานดีกว่า โอ้ ไปกินข้าวดีกว่าครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะ สวัสดีครับ